วันนี้จะมาแต่งเค้ก rainbow unicorn นะครับ ก้อนนี้ลูกค้า request เป็นเค้ก butter ช็อกโกแลต layer สตรอเบอรี่นะครับ ขนาด 2 ปอนด์ที่ร้านจะใช้เป็นเค้กทรงสูงนะครับ ขนาด 1 ปอนด์ 2 ก้อน เป็นเค้ก butter เนยสดนะครับ ปาดด้วยบัตเตอร์ครีมสีชมพูอ่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราไปแช่เย็นพักเอาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเตรียมของแต่งเป็นพวกช็อกโกแลตต่างๆ วันนี้ผมได้เครื่องทุ่นแรงนะครับ เป็นเครื่องตุ๋นช็อกโกแลต ก็เท choc compound นะครับ แล้วก็ผสมสี oil ตามสีที่เราต้องการนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นสีชมพูสีม่วงนะครับ เป็นสี oil base นะครับ ก็จะเข้ากับช็อกโกแลตได้นะครับ ไม่เป็นเม็ด ทำเป็นลูกบอลนะครับ ด้วยลูกหล่อด้วยลูกบอลพลาสติก แล้วก็โมลูกกลมๆนะครับ เสร็จแล้วระหว่างที่เอาช็อกโกแลตไปพักแช่เย็นเราก็มาตกแต่งเค้กของเราอีกนิดนึงนะครับ ป้ายๆเป็นสีม่วงๆนะครับ นำของแต่งนะครับ พวกน้ำตาลต่างๆ ตัวปั้นสายรุ้งนะครับเป็นเด็กขี่ยูนิคอร์นนะครับ แล้วก็สายรุ้งด้านข้าง แล้วก็มียูนิคอร์นน้อยตัวเล็กอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ตกแต่งลงไป แล้วก็เอาพวกช็อกโกแลตต่างๆ ที่เราแช่เย็นให้เซ็ตตัวดีแล้วก็มาตกแต่งนะครับ เพิ่มเติมด้วยเม็ดมุกน้ำตาลต่างๆนะครับ ให้งานเราดูสมบูรณ์ดูมุ้งมิ้งขึ้นนะครับ ให้ดูแบบมีความแบบ detail นิดนึงนะครับ มีดาวมีอะไรนี้ออกมาก็ออกมาหวานๆ น่ารักถูกใจนะครับ